อแล้วเธอก็เดิน
น้องจะเอาไหนน้องจะเอาไหน น้องจะเอาไหน ครับผมด้วยครับครับน้องครับ
แต่น้องนั้น
ถ้าทีนี้น้องจะมานี่สิ ดูสิแม่ก็ต้องอุ้มน้อง
เอาน้องคนนั้นมาเอาด้วย
หนังมันนพกรเลยอ่ะ
ก็แม่นพกรหน้าก็ต้อง
หน้ามันนพกรมากเลย
วันนั้นที่ น้องคนนี้มา ดูนกกรน้อง
เอาไปให้น้องด้วยลูก
เราคนไทยเริ่มแม่ไม้เมยค่ะ
ให้น้อง
ไป
เอนนี่
ฝั่งนู้นหรือเปล่า
ไป
เขาได้ตรงนั้น
ไปน้อง ใครไม่ได้ขนมมาขนมแล้ว
อุ้ยหมด เขาก็ยิ้มสวย
เอาขนมไหมมาขนมแล้ว อันนี้ให้พี่บ้างลูก
ดูนะคะ
อ๋อเป็นลูกอมเหรอ
นี่นะคะแล้วหนูละค่ะ
เออใช่
มาเอาขนมแล้ว
เวลาจะมีได้ด้วย
เอาใครเอาขนมไหม อ่า ทางไหนลูก
นั่นค่ะ
ข้างบนค่ะ
ว่าไปทางไหนที่มันไม่แฉะ
ปล่อยปล่อยตรงนี้
เพราะถ้าเธอเห็นกูเข้ามาฉันฉันไม่เห็นแล้วเนี่ย
ครูก็เหรอขึ้นไปข้างบนละ ถ่าย ขึ้นไปเลยนะ
เอาขนมไหมจ๊ะ
อืม เออพระจะเข้าอยู่ไหนอ่ะ
นู่นเขาก็อาหารมาถึง
เออเนาะอยู่ตรงนี้นะ
โอ๊ย
เอาขนมมา แบ่งให้เพื่อนๆเลย เอา
ยืมยืมตัวชั่วคราวใช้งานชั่วครู่ได้เลยครับ
ก็อาจจะเอาเก้าอี้อะไรเงี้ยแค่
เหมือนกำหนดการมาไม่มีกำหนดกลับ มีแต่กำหนดมา
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าที่นี่ไม่ถึงตอนที่เราเรียนที่นี่เลยเนาะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวใครนั่งเอาเก้าอี้ขอเก้าอี้มาสักสี่ห้าตัวเอาตรงนี้แหละ ถ้าฝนไม่ตกเก้าอี้เนี่ยเรา จัดจัดใหม่เอาที่จริงเลย เอาเอาเก้าอี้มาสักสี่ห้าตัวขอหน่อย
เด็กๆเขาไปเรียนที่โรงเรียน
ไปเอา
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาตรงนี้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อุ้ยคือหนูถือกล้องแล้วก็
อ่า เนี่ยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ มาได้เลยค่ะ เพราะว่ามีหลายคน
เดี๋ยวฉันช่วยถ่ายเพื่อเธอเนาะ ดูใครเรียนใหญ่เนาะ ใช่แล้วก็แบบที่แบบแสดงพี่เราจะแสดงข้างบนนั่นเรียนไปอยู่ข้างล่างเต็มอายก็อายเฮ้ย ยกไปเลย อ่ะพอแล้วมั้งเออพอแล้วไป
นี่ชั้นที่หนึ่งใช่ไหม
มีสี่ชั้นเนี่ย
จริงเหรอ
เออค่ะสี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ อ่ะเกือบตาย
แล้วใครแล้วใครคือทำนี้แหละ
<laughs>
ของของชื่อ เดี๋ยวกันก็ได้เดี๋ยวกันก็ได้ อืม ข้างหนึ่งข้างหนึ่งเดี๋ยวกันจะทำเสร็จใส่ไปนะ หรือว่านั่นใครได้ที่นี่
หนูจะนวดเหรอคะ หนูจะนวดหรือหนูจะเป็น หุ่น
โอเคโอเคโอเค
พูดแมนไม่ได้
หนูค่ะ
อะไร อ๋อมาคนน่ะเหรอตัวเนี้ยเหรอ อ๋อ
คุณหมานี่เหรอคะ
ดังๆค่ะ
อุ้ยหมาสีขาวๆใช่ไหมครูสามารถ
ครูคะ
ครูน่ารักอยากไปอ่ะ อยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆอ่ะแต่วิ่งไม่ได้
อ๋อหมาตัวนั้นเหรอที่ช่วยหา
ใช่ คุณหนูก็อยากไปถ่ายเหมือนกันนะ คุณทำไมหมากินยาเข้าคุณเหรอ
อ้าวเขายังหาไม่เจอเหรอ
ย่ามจะมาไปไหน
หมาก็ต้องสืบด้วยสิ
คุณลองไปถ่ายไหมลงไปที่
เดี๋ยวอย่าไปไปลง
อ่า เราไปถ่ายเหมือนที่เขาถ่ายอะ
ไป
ไปถ่ายได้เหรอ ไปต่อ
ครูครูด่าด่าคอยกูอ่านสิ
ค่ะ
<laughs> ด่าคอยกูอ่าน
เอา เธอไม่ต้องเธอเธอทำคอสบายสบาย เดินมาเลยแต่เอ๊ะแม่มา เธอไม่ต้อง
อ่าโอเค
นอนนั่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ตาไป
เฮ้อ
โอเคอ่ะเสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ
ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ไม่ไปเจแล้ว
ไปเจ
แต่ว่าถ้าจะยันนวดอยู่เพื่อกลับบ้านได้สิถ้าจะไป
เหรอ ไม่ได้พูดกันที่ไป
หาไม่นี้มันจะไม่ไปหรอก
คุณน่าจะจีไปอ่ะ กูจีกังไปดิไปอีกแล้วเหรอ เออมันนี่จะไปกับฉันไหม
ไปไหน
ไปดิไป ไปไหมแค่วิ่งไปเลยเออได้เพราะว่าตอนนี้ได้
ไปได้เหรอ ตามครูสิ
ก็ครูให้ไง อ่ะครูฝาก
ไปแป๊บหนึ่งนะคุณไปแล้ว
เอา เอาเธอก็อยู่ทำงานก่อนเธอบ้านเธอไม่มีหญ้าบ้านเธอหญ้าเขียว
โอ้สีนาไปถ่ายรูปทำงานให้ป้าจัน
บ้านเธอหญ้าตรงนี้
นู่นเหรอ
ไปไปตรงนู้นไปถ่ายให้พระอาจารย์
อืม
สีจับสองกล้องเลย
เสียจับไม่ได้
ปิดแล้วเปิดใหม่อย่าไปให้มันนานอ่า
ปิดตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่ากดอ่า